เป็นคนหนึ่งที่แบบผิวมันค่อนข้างมากเลยนะคะทุกคน กว่าจะหากันแดดที่สามารถคุมมันได้หรือหากันแดดดีๆสักตัวหนึ่งอะคือมันก็ต้องเลือกสักนิดนึงเข้าใจใช่ไหมทุกคน เพราะเราเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่มันเหนอะหนะหน้ามากๆเลยนะคะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนเจอกับฟ้านะคะ ในช่อง Farpond Channel ค่ะ วันนี้ค่ะทุกคนฟ้าอยากจะมาแนะนำกันแดดตัวหนึ่งนะคะ ที่ฟ้ามีความรู้สึกว่าใช้แล้วชอบใช้แล้วดีดีมากๆจนอยากจะบอกต่อเลยนะคะ เหมาะสำหรับสาวๆที่แบบว่าไม่ชอบลงรองพื้นแบบฟ้าเป็นต้นนะคะ ทุกคนแต่อยากจะปรับสภาพผิวหน้าให้ดูขาวสว่างกระจ่างใสขึ้นมาอีกหนึ่ง step นะคะ ทุกคนบอกได้เลยว่าของดีแบบนี้ไม่พลาดนะคะ ทุกคนก็คือน้องคนนี้เลยค่ะ MERCI Visi Plus UV Sunscreen Tone Up SPF 50 บวก PA 3 บวกค่ะความน่าสนใจของกันแดดตัวนี้นะคะ เขาเป็นกันแดดเนื้อ tone up นะคะ ที่จะช่วยปรับสภาพผิวหน้าให้เราดูขาวสว่างกระจ่างใสขึ้นมาอีกหนึ่ง step นะคะ บอกได้เลยว่ากันแดดตัวนี้นะคะทาแล้วหน้าไม่วอกไม่ลอยไม่เทาอย่างแน่นอนนะคะ และเขาเคลมมาว่ากันแดดตัวนี้นะคะ สามารถใช้ได้กับทุกสีผิวเลยค่ะทุกคน กันแดดตัวนี้นะคะเขามีส่วนผสมของวิตามินซีด้วยนะคะ ที่จะช่วยบำรุงผิวหน้า แล้วก็ลดความหมองคล้ำจากแสงแดดด้วยนะคะทุกคน กันแดดตัวนี้มีค่า SPF 50 บวกนะคะ PA 3 บวก สามารถกันรังสีได้กระทั่ง UVA 1 UVA 2 แล้วก็ UVB ด้วยนะคะทุกคน และเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันจะใช้กันแดดตัวนี้ได้ไหมเพราะฉันเป็นคนผิวแพ้ง่ายนะคะ บอกได้เลยว่ากันแดดตัวนี้นะคะเขาปราศจากน้ำหอมนะคะ ผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้อย่างแน่นอนค่ะ บอกได้เลยว่าความน่าสนใจของกันแดดตัวนี้ที่ฝากพูดไปทั้งหมดเนี่ย ก็คือน่าลองแล้วค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเราก็ไปลองกันแดดกันดีกว่าค่ะ อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะคะ เพราะว่าตั้งกล้องอยู่ในห้องเนาะ <laughs> ก็คือวันนี้นะคะทุกคนฟ้าก็จะมาลองใช้กันแดดของ MERCI ซองนี้ดูนะคะว่ามันเป็นอะไรยังไงนะคะ กันแดด MERCI ซองนี้เขาเป็นกันแดด tone up นะคะ ช่วยปรับสภาพผิวให้ดูขาวขึ้น ก็คือตรงโจทย์กับฟ้ามากๆเลยนะคะ
ที่ไม่ชอบใช้รองพื้นแต่ก็อยากจะทำให้ผิวหน้าดูสว่างกระจ่างใสขึ้นโดยใช้แค่กันแดดหรือแค่ tone up เท่านั้นเองนะคะ
นี่ก็เลยตอบโจทย์กับฟ้ามากนะคะ และฟ้าก็จะมาลองดูว่าน้องคนนี้นะคะ เขาสามารถคุมมันได้จริงหรือเปล่าเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6:11 น.จะออกไปข้างนอก <laughs> ตื่นตั้งแต่ 5:30 นอน 1:00 ง่วงนอนมาก อันนี้ฟ้าก็ทาแค่สกินแคร์อย่างเดียวนะคะทุกคนก็จะมาใช้แค่ MERCI ดูว่าเป็นอะไรยังไง เนื้อเขาเกลี่ยค่อนข้างง่ายเลยนะทุกคน เขาบอกว่ากันแดด MERCI เนี่ยใช้ได้กับทุกสภาพผิว หน้าไม่ลอยไม่วอกไม่เทานะคะ ทาเสร็จหน้าก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะทุกคน คือแบบ กันแดดคือกลืนผิวไปเลยเห็นปะแล้วก็ปรับสภาพผิวให้หน้าดูขาวกระจ่างใสขึ้นด้วยนะคะ แค่นี้ก็แต่งหน้าต่อได้เลยนะจ๊ะทุกคนช่วงเนี้ยฟ้าเป็นคนที่แบบแต่งหน้าคือน้อยมาก แทบแบบจะพูดได้ว่าแบบไม่ค่อยได้แต่งเลยทุกคน <laughs> ฟ้าจะใช้แค่มาสคาร่านะคะ ปัดแค่คิ้ว เสร็จปุ๊บทาลิป ช่วงนี้แบบใช้ของ Pink Fat บ่อยมาก คือสีนี้เลยค่ะทุกคน G30 เนาะ คือได้เลย ผิวหน้าฟ้าก็คือจะไม่เซ็ตแป้งเลยนะคะ ก็จะเติมแค่นี้แหละจบ เพราะว่าหน้ามันไม่ได้แบบมันมากค่ะใช่ไหมทุกคน เพราะฟ้าเป็นคนที่แบบว่าไม่ชอบให้หน้ามันดู matte จนเกินไป แล้วก็ไม่ได้ชอบให้หน้ามันดูวาวจนเกินไป ถ้าแบบหน้ามันมันจนเกินไปก็จะใช้แป้งเพิ่มนะคะ แต่ว่านี่คือแบบ MERCI ตัวเดียวเลย ฟ้าไม่ลงแป้งเลย แล้วก็ทาลิป แล้วก็คิ้วก็จบแล้วจ้ะ ออกจากบ้านได้ค่ะ โอเคค่ะทุกคนฟ้าจะมาสรุปผลนะคะ หลังจากที่ฟ้าลองใช้กันแดดของ MERCI ดูนะคะ ว่ามันเป็นอะไรยังไงนะคะทุกคนบอกได้เลยว่าตัวฟ้าเองอะ่ะเป็นคนหนึ่งที่แบบผิวมันค่อนข้างมากเลยนะคะทุกคนกว่าจะหากันแดดที่สามารถคุมมันได้หรือหากันแดดดีๆสักตัวหนึ่งอะ่ะคือมันก็ต้องเลือกสักนิดนึงเข้าใจใช่ไหมทุกคนเพราะเราเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่มันเหนอะหนะหน้ามากๆเลยนะคะฟ้าก็เลยรู้สึกว่าน้องคนนี้นะคะ หลังจากที่ลองใช้เลยก็คือน้องเขาเป็นเนื้อกันแดดที่ค่อนข้างบางเบา แล้วก็สามารถปรับสภาพผิวหน้าให้ฟ้าดูขาวสว่างกระจ่างใสขึ้นมาได้1 step เลยนะคะ จึงไม่จำเป็นต้องทารองพื้นเลยเว้ยทุกคนก็สามารถออกจากบ้านได้ก็คือครบจบในซองเดียวเลยนะคะ น้องคนนี้นะคะ หลังจากที่ฟ้าลองใช้ดูตั้งแต่6โมงเช้าลากจนถึงเย็น บอกได้เลยว่าน้องคนนี้คุมมันได้ดีจริงนะคะทุกคน แล้วก็ความมันของฟ้ามันก็มีออกมาบ้างนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติเราซับมันออกมาหน่อยนึงโปะแป้งสักนิดนึงอะทุกคน บอกได้เลยว่าแบบเฮ้ยหน้าเราก็แบบปิ๊งปิ๊งดิ้งดิ้งดีๆอย่างนี้นี่เองเลยนะทุกคนอยากให้ทุกคนลองใช้จริงๆ และถ้าทุกคนถามว่าเฮ้ยราคาเท่าไหร่แล้วหาซื้อได้ที่ไหน บอกได้เลยว่าหาซื้อได้ง่ายมากๆเลยนะคะ หาซื้อได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขานะคะ ราคาอยู่ที่ 59 บาทเท่านั้นเองค่ะทุกคนบอกได้เลยว่าลองซื้อลองใช้ดูทุกคนจะไม่ผิดหวังนะคะรับประกันค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด subscribe แล้วกดแชร์ฟ้าด้วยนะคะ ที่สำคัญค่ะทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งฟ้าด้วยนะคะ เวลาฟ้าลงคลิปใหม่ๆทุกคนจะในภาพนี้ก็ไปแล้วบายสวัสดีค่ะจุ๊บ